สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพัฒนาสำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ โดยวันนี้ท่านเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ท่านดำรงปลางกลาง ท่านได้มอบหมายภารกิจ ให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมกับ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองบุรีรัมย์จัดกิจกรรมพัฒนาสำนักงาน ให้น่าอยู่น่าทำงาน เราไปดูกันเลยว่าวันนี้แต่ละคนทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ
ขอเสียงแรงงานพม่าหน่อยครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ ขอเสียงแรงงานกัมพูชาหน่อยครับ <laughs> กรรมทาสี รั้วสำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับได้รับความอนุเคราะห์ เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับโดย หัวหน้าโน้ตนะครับแล้วก็ทีมงาน นายเวท เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม โอเคครับสวยครับสี
สวยแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แม่ ขอเสียงหน่อยครับเป็นไงครับอากาศดีไหมครับ
อากาศดีมากเลย
อากาศดีมากเลย หัวหน้าออฟ
ครับ
โอ้ยเป็นยังไง
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ใกล้จะเสร็จแล้วบ่
ใกล้จะลงครับ
ใกล้ไปรวมแล้ว หัวหน้าดอนกับหัวหน้า บุ้ม
ใกล้สิว่ายังแล้ว
ไปแล้วเนาะ
สบายมาก
การจัดกิจกรรมในวันนี้ ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ท่านดำรงปลั่งกลางนะครับท่านคอยให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ ที่มาช่วยพัฒนาสำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ พัฒนาบ้านหลังที่สองของพวกเรานะครับให้มีความน่าอยู่น่าทำงานแล้วก็เป็นที่เชิดหน้าชูตาให้กับองค์กรของเราต่อไปนะครับ